วัดที่สามแล้วนะคะ คือ
วัดพระศรีสรรเพชญค่ะ
วัดพระศรีสรรเพชญนะคะที่เห็นคือโบราณสถานของวัดพระศรีสรรเพชญนะคะ
เหมือนกับว่าเป็นเป็นเศียรพระพุทธรูปอะค่ะอยู่ในต้นโพอ่า
เศียรพระใช่ ใช่นะคะ
ทางด้านนี้จะเป็นชิฟฟ่อนเอไข่เค็มค่ะเป็นซอสไข่เค็ม
โอ้โอ้โห
top ด้วยฝอยทองข้างบนค่ะ
น่าสนใจ วันนี้เก็บได้แบบหลายวัดนะ แล้วก็ครบองค์ประกอบที่เราแบบตั้งใจที่จะมาเลย เราอยู่ที่วัดที่สามแล้วนะคะ คือ
วัดพระศรีสรรเพชญ
วัดพระศรีสรรเพชญนะคะ ใช่ อันนี้เหมือนแบบว่า อันนี้ก็ไม่ได้อยู่ใน plan หรอก แต่คือเหมือนแบบว่าเป็นทางผ่านที่เราจะไปอีกหนึ่งวัดนะคะ
ทางผ่าน
เราก็เลยพามาชมความสวยงามนะคะ ของวัดที่อยุธยานะคะ อีกหนึ่งวัดกันนะคะ เดี๋ยวไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณตอย
วัดพระศรีสรรเพชญค่ะ
ใช่ค่ะ เราอยู่ที่วัดพระศรีสรรเพชญนะคะ แล้วก็อยู่กับโบราณสถานของเรานะคะ ซึ่งจังหวัดอยุธยาเนี่ยคือแบบว่า เยอะมาก แต่ละวัดหรือว่าเราขับรถไปตามท้องถนนนะเราก็จะเห็นแบบว่าโบราณสถานต่างๆที่ยังหลงเหลืออยู่
ใช่แล้ว
แล้วเขาก็ไม่แบบว่าไม่ทำลายหรือว่า เอาออกไปด้วยนะ คือเขาก็จะเก็บไว้เป็นมรดกของเราแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่เห็นคือโบราณสถานของวัดพระศรีสรรเพชญนะคะ ก็จะโดดเด่นที่เจดีย์สามองค์ตรงนี้นะคะ ตัวเจดีย์เนี่ยจะมีเป็นแบบลักษณะทรงลังกานะคะ ที่แบบโดดเด่นของเขาคือแบบ ไม่แน่ใจนะ คือหนึ่งในเนี้ยมีพระอัฐิของคนสำคัญนะคะ ของ
อืม
แบบว่าบุคคลที่แบบกอบกู้บ้านเมืองของเราด้วยนะคะ
สำคัญ
น่าจะเป็นองค์แรกนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า องค์ไหนนะคะแต่จุดเด่นของเขาที่นี่คือพระเจดีย์สามองค์นี้ค่ะ
องค์ไหนอืม สามองค์นั่นเอง สวยงามมากค่ะ
อ่าตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดมหาธาตุแล้วนะคะ เป็นวัดที่
ค่ะ
unseen มาก
ใช่แล้วค่ะ
คุณตอยรู้ไหมว่า unseen เรื่องอะไร
โอ้ที่ได้ยินมานะคะ จะ
ใช่
มีเศียรพระพุทธรูป
ใช่ค่ะ
อยู่ใน เอ่อ ถูกอบอุ้มด้วยเอ่อต้นโพใช
รากของต้นโพใช่ค่ะ
่
เป็นวัดหนึ่งวัดนะคะ ที่ใครที่มาอยุธยานะ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนไทยนะคะ ก็ต้องมาวัดมหาธาตุนะคะ ก็คือเป็นโบราณสถานนะคะ ที่ดูเจดีย์หรือว่าซากปรักหักพังต่างๆเนี่ยจะดูออกเลยว่า
อืม ใช่แล้ว
มีส่วนผสมของแบบกัมพูชากับไทยนิดๆนะคะก็คือ
อืมส่วนผสมลูกครึ่ง ลูกครึ่ง
ใช่ แต่ที่ขาดไม่ได้ที่ทุกคนมาและหวังจะได้ไปแบบถ่ายรูปหรือว่าเห็นด้วยตาจริงเนี่ย ก็คือ เศียรพระพุทธรูปนะคะ ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีกันเลยนะคะ ที่ถูกอบอุ้มอย่างที่คุณต้อยบอกว่า
ใช่แล้ว
อ่า รากของต้นโพ
ครับใช่
มัน มัน unseen จริงๆนะคือเกิดขึ้นยังไงแบบได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ
มัน unseen จริงๆค่ะมันต้องไปดูค่ะใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ตามไปดูกันค่ะ
อ่า ตอนนี้นะคะเราพามาดูแล้วนะคะ พระพุทธรูปนะคะ เศียรพระพุทธรูปที่เราบอกไว้ตอนต้นนะคะ ความ unseen ของวัดมหาธาตุนะคะ ก็สวยงามมากเลยนะคะคุณต้อย
งดงามจริงๆค่ะ
สวยงามนะคะ แล้วก็ขอแจ้งนิดนึงนะคะว่าถ้า เอ่อ นักท่องเที่ยวท่านใดนะที่มาถ่ายรูปณจุดนี้นะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตบอกเลยว่าให้นั่งลงนะคะเพื่อใช่
ไม่ให้ยืนนะคะ
เพื่อแบบแสดงความเคารพนะคะ กับพระพุทธรูปตรงนี้นะคะ ส่วนสายมูที่เราพามานะคะ
ค่ะ
ที่วัดนี้คือขอพรได้ทุกเรื่อง
ใช่แล้ว
ขอความสำเร็จในชีวิตขอได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ด้วยความที่พระพุทธรูปเนี่ยเก่าแก่อายุแบบเป็นร้อยปีเลย
อืม ใช่แล้วค่ะ
มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะก็ขอได้ทุกเรื่องเลยนะคะ
ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
ก็ถ้าใครนะคะอยากมาเห็นจริงๆนะคะ ก็มาที่วัด
มีได้เลยค่ะ
มหาธาตุได้เลยค่ะอ้าวคุณตอยวันนี้เมย์เอาใจคุณต่อยนะ
ค่ะ
ปิดท้ายด้วยแบบสวยงามเลยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่คาเฟ่อะไรเอ่ย
ปรางวิวค่ะ
ปรางวิวนะคะ ตรงนี้มีจุดเด่นยังไงคะ
คือสามารถนั่งจิบกาแฟแล้วบรรยากาศจะเห็นวัด
อ๋อ
อ่า อะไรนะ วัดอะไรนะ
วัดโบราณสถานตรงนี้อืม
แห่งหนึ่ง <chuckles>
เอ่อ นอกจากแบบว่าวิวที่สวยงามนะ เมย์เคยได้ยินว่าเมนูเขาก็เด็ดไม่แพ้กันด้วย
ใช่แล้วค่ะ
อืม ไป เราลองเข้าไปชิมข้างในกันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเก็บภาพสวยๆนะคะ
ป่ะ
รอบๆให้ดู ไปเลยอ่ะ เมื่อกี้นะคะ เรา ก็ แนะนำไปแล้วนะถ่ายบรรยากาศหน้าร้านให้ดูนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้ว
ใช่
อ่าตรงนี้เขาเรียกว่าวัดอะไรนะคะ คุณต่อยเมื่อกี้ติดไว้
วัดราชบูรณะค่ะเออ
วัดราชบูรณะดูดิแบบว่าร้านกาแฟ
สวยงามมากค่ะ
ที่แบบว่านั่งชมโบราณสถานที่สวยงามของจังหวัดอยุธยาเนี่ย
ใช่แล้ว
ดีมากเลยอ่ะมาแล้ว
ลูกค้าทานเป็น
ค่ะให้น้องแนะนำเมนูค่ะ
ได้ค่ะลูกค้าทานเป็นกาแฟไหมคะหรือว่าจะรับเป็น
ค่ะ เอาเป็น กาแฟด้วยแล้วก็เป็นแบบพวกชาผลไม้อะไรอย่างงี้ด้วยก็ได้
ได้ค่ะขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวกาแฟถ้าเป็นตัว signature ของเราเลยจะเป็นตัวนี้ค่ะอยุธยา Coffee Blend ค่ะเขาจะ
ว้า
คือมาที่นี่ต้องทานว่าอย่างนั้น
เป็น ใช่ค่ะลูกค้าส่วนใหญ่จะสั่งที่นี่ค่ะเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือสายไหมของอยุธยาเป็นของขึ้นชื่อ
อืม ค่ะ อ๋
อ่า
แล้วทางนี้ก็คือว่าแต่ตัวนี้จะเป็น
อ
base นมเขาจะคล้ายคล้ายลาเต้ค่ะ top ด้วยสายไหมข้างบนแล้วก็แยกช็อตเอสเปรสโซ่เนี่ยให้ลูกค้าเททานเองได้ค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
จะเป็นตัวนี้ถ้าเป็นกาแฟจะเป็นตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นส่วนพวกเป็นชาอะไรอย่างนี้นะคะถ้าสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบทานกาแฟ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวขายดีของทางร้านค่ะเป็น peach lemon tea ค่ะ
อ๋อชอบเลยชอบเลย
ต้องจัดอะตัวนี้ชอบมากเออ
ใช่ ค่ะแล้วตัวนี้คือเขาจะเสิร์ฟเสิร์ฟมาในขวดแก้วแบบนี้ค่ะแยก
ดีมาก
อุ๊ย
ตัว
น่ารักมาก
น้ำแข็ง
มี
เลยอะ
มาให้
อบเชยด้วยน่าจะหอม
มีอบเชยแล้วก็มีชิ้นพีชค่ะจะเสิร์ฟมาแบบนี้
เออ
อ๋อค่ะเมื่อกี้เห็นมีแวบๆแบบ
เลยค่ะ
butter beer ไหม
ใช่ค่ะจะมีเป็นตัว butter beer ด้วยค่ะ
อ๋อ
butter beer ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ลูกค้าค่อนข้างชอบค่ะ
อืม
โอเค
เพราะว่าเขาจะมีเป็นเออเป็นคาราเมลไซรัปแล้วก็มีกลิ่นของความเป็น
ค่ะ
อืม
butter top ด้วยฟองนมค่ะเขาจะ
อ๋อ
อื
นวลนวลซ่าๆหน่อย
ม
ได้เลยค่ะได้เลย
แล้วมีแล้วมีขนมไหมคะมีเค้กมีอะไรอย่างนี้ไหมคะอยากทานของ
ขนมมีค่ะ
โอ้
หวาน
เออถ้าของหวานจะถ้าเป็นเค้กจะแนะนำเป็นตัว สามตัวที่จะเป็น recommend ของทางร้านนะคะ
ขอชิมนิดนึงนะคะอันนี้ชื่อว่า
ชาพีช
ชาพีช
เลมอนไอซ์ทีค่ะ
โอ้โหเข้ากับบรรยากาศตอนนี้มากๆเลยนะคะ
สดชื่นแบบว่าสดชื่นเหมือนยืนบนไหล่เขามาก
อือหือ สดชื่นจริงๆค่ะ
สุด
สุด โอ้โหรู้สึก ได้บรรยากาศนะคะแบบ นั่งมองจิบชา ที่แบบสดชื่นสดชื่นแล้วก็นั่งมอง
วิวดี
วิวดีๆนะคะจากวัดราชบูรณะนั่นเองนะคะ
ๆอ่าใช่
โอ้ยรู้สึกผ่อนคลายอะค่ะ
เหมือนยืนยืนบนไหล่เขา
อืม
อุ้ยหอมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกที
รู้สึกอร่อยแทน
อืม ดีจริงค่ะ มันมีความแบบว่าซ่าๆของโซดาหน่อยๆ แล้วก็หอมคาราเมลมาก แล้วก็ด้านบนจะเป็นเหมือนแบบว่าวิปครีมหรือเป็นแบบสูตรลับเฉพาะของเขา เมนูนี้แนะนำ หลังจากที่แบบ ดื่มด่ำบรรยากาศ กาแฟชาที่แบบ
ขนม
อ่าแล้วขนมด้วยรสชาติดีมากนะคะ ชอบบัตเตอร์เบียร์มากสุด
อันนี้ชอบขนมบิงซูอะไรนะคะบิงซูอ่า
บิงซูชาไทยแล้วก็มีแบบกิมมิกเป็นบัวลอยกับซอสไข่เค็มอ่าแล้วก็ฝอยทองนะคะ
ฝอยทอง อร่อยมากค่ะบอก
วันนี้ทริปอยุธยาเป็นไงบ้างคะคุณตอย
สนุกมาก
ชอบเนาะแบบว่ามันมันแบบชิลๆแล้วก็แบบว่าได้ทั้งแบบทานอาหารอร่อย คาเฟ่สวยๆ แล้วก็สายมูตามที่เราแบบว่า วางหลักไว้ว่าแบบวันนี้เราจะพามาสายมูที่อยุธยาแน่นอน ใช่ วันนี้เก็บได้แบบ
ครบ
หลายวัดนะ แล้วก็ครบองค์ประกอบที่เราแบบตั้งใจที่จะมาเลย วันนี้ก็ต้องกลับแล้วอ่ะ
ใช่ยังไม่อยากกลับเลยอ่ะ <laughs> ยังอยากเที่ยวต่อ
เนาะทริป ยูยูยู <laughs> ทริปหน้ามา มาใหม่ไหม แต่อาจจะเป็นแบบว่า
อีก
เป็นแบบ
มีค้างคืนอะไรอย่างนี้ไหม
ค้างคืนเอาค้างคืน <laughs> ดีดีดีนะคะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ คุณตอยกับเมย์ก็ลาไปแล้ว โอกาสหน้าเราจะไปไหนก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ